สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่นาพามาชมรถบรรทุกเก่าๆอีกตอนหนึ่งนะคะ มันเยอะมากพี่นาก็เลยตัดต่อที่เห็นอยู่นี่คือรถบัสเก่านะคะ เป็นรถบัสเก่าของ ที่เขาใช้ของอยู่ที่สวีเดนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่เยอะนะคะ พี่นาก็จะ ให้ภาพบรรยายนะคะ เพราะว่าพี่นาก็จะ ข้างหลังสามีกับพ่อผัวยืนคุยกัน <laughs> ก็จะเป็นบรรยากาศในงานบรรทุก ในรถบรรทุกเก่าๆ หรือเรียกว่ารถวินเทจนะคะทุกคน ก็พี่นาก็จะพยายามถ่าย มันถ่ายใกล้ไม่ได้เลยค่ะ คนเดินเยอะแล้วเขาคุยกันนะคะพี่นา อันนี้คือรถบรรที่นั่งภายในรถบรรทุกในรถบัสเก่าๆนะคะ พี่นาขึ้นมาถ่ายเลย เขาก็เป็นการ ก็คงสภาพอย่างดีนะคะ เขาก็เอาไว้ ขับไปเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ เพราะแต่ว่ารถรุ่นนี้เขาจะไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เขาก็ขายให้ กับคนที่อยากได้นะคะทุกคน อันนี้ก็ภายในบรรยากาศในงานนะคะ เอาเริ่มขับกลับบ้านกันแล้วนะคะ บางคนก็เขาพอดีเขามีงานแสดงต่ออีกที่หนึ่ง เขาก็เริ่มขับออกไปแล้วนะคะ ก็เราก็ยืนขวางทางกันอยู่ตรงเนี้ย พี่นาตอนที่พี่นาถ่ายตอนนี้คือ ก็ประมาณบ่าย 3แล้วเนาะ เพราะว่าพี่นาไปหาหมอมาเนื่องจาก เมื่อก่อนที่จะมีงานเนี่ยพี่นาน็อก แล้วก็หัวใจเต้นเร็ว พี่นาก็เลยไปหาหมอขากลับ แฟนก็ถามว่าแวะไหม เธอจะแวะถ่ายคลิปไหม พี่นาก็เลยแวะ แต่ว่า ก็เดินได้ไม่มากเท่าไหร่ เราต้องเซฟตัวเองด้วยเนาะ เพราะว่า ในเมื่อพี่นามีโรคประจำตัวนะ ก็คนก็จะเยอะนะคะ ไม่รู้พี่นาลงคลิปซ้ำกับตอนหนึ่งหรือเปล่า ก็ชมบรรยากาศในงานเลยนะคะ ที่เขาจัดงานนี้อยู่ห่างจากบ้านพี่นาก็ประมาณ 20 กิโลนะคะ เป็นทางผ่านกลับบ้าน พี่นาก็เลยหยุดถ่ายภาพได้ค่ะ ฝาก ทุกคนกดไลค์กดแชร์ พี่นายินดีกับทุกคำติชมนะคะ ถ้ามันไม่ดียังไง ติชมเข้ามาได้นะคะ พี่นายน้อมรับทุกคำติชมเพื่อ ที่เราจะได้ไปทำคลิปใหม่ให้มันดีกว่านี้นะคะ อันนี้ชอบมากเลยอ่ะ สีม่วงเหลือง พี่นายชอบสีสันรถคันนี้มากเลย ชอบสวยมากนะคะ อันเนี้ย เป็นรถ บรรทุกเก่านะคะ อันนี้ก็ชอบ เขาจะเน้นสีสันสวยมากค่ะ อันนี้พี่นายชอบ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็นรถบรรทุกของอเมริกานะคะ อเมริกานะคะ อันนี้ก็เป็นรถขนฟืนนะคะ ที่เขาใช้ ยก ไปขนซุงอะค่ะ ถ้าบ้านเราก็เรียกซุงนะ อันนี้พี่นาชอบสีสันนะคะ อันนี้สีสันสวยมากนะคะ ทุกปีเขาจะจัดงานแสดงโชว์ทุกสถานที่นะคะ เพราะว่า ก็ด้วยความที่สวีเดนเป็นเมืองหนาวเนาะ กิจกรรมอะไรก็มีไม่มากมายเท่าไหร่ก็พอหน้าร้อนทีเขาก็จะมี ตอนนี้ บางทีอ่ะเขามีงานแสดงแล้วพี่นาน่ะทำงานไม่มีโอกาส พี่นาชอบรถคันนี้มากเลยสีเขียวเนี่ยสวยมากนะคะ พี่นาชอบอันเนี้ย ก็เป็นรถ บรรทุกเก่าๆนะ ตอนนี้เราก็หยุดยืนคุยกันก็ไม่รู้ว่า ถ่ายไปจะติดคนไหม คันสีเหลืองที่เห็นเนี่ยเป็นรถเครน ดั้งเดิมนะคะ เป็นรถเครนดั้งเดิม เขาก็มาตั้งโชว์ให้ดูนะคะ เป็นสไตล์ของอเมริกานะคะ แต่เขาทำคือบริษัทน่ะ ผลิต อันนี้เป็นสกอเนียลหมดนะคะ แต่ว่าในเมื่อ เขาก็ ถ้าเห็นยี่ห้อก็จะเป็นสกอเนียลนะคะ แต่ว่าเขาทำในสไตล์ของอเมริกันนะคะ เพราะว่าเขาต้องการแบบนี้ อันนี้ก็ นานมากแล้วนะ ก็เป็นรถเครนสำหรับยกของรุ่นแรกๆนะ อันนี้ก็อายุถ้าไม่แน่ใจก็ มากกว่า 50 ปีนะคะ เป็นรุ่นแรกๆนะคะ ก็จะ แล้วก็ เนี่ย แล้วเขาก็ แต่เขาก็ไม่ได้ใช้ แล้วก็แต่เขาเอาออกมาแสดงโชว์ คนที่มีเงินเขาจะซื้อเก็บไว้ พวกสะสมเขาจะซื้อเก็บไว้นะคะ แล้วเขาจะมาออกโชว์งาน อันนี้ก็เป็นรถ เขาเรียกรถลากนะ รถลาก รถพ่วงลาก ก็สไตล์อเมริกันนะคะ ก็จะมีรถบรรทุกสไตล์อเมริกันนะคะทุกคน แล้วอย่า ซึ่งคันนี้เดี๋ยวพี่นาใช้ดู Amazing มากค่ะ คันนี้ค่ะ อันนี้เป็นรถที่เขาจอดเก็บไว้นะ เขาก็ซื้อสะสมเก็บไว้ คันแดงเนี่ยนะคะ แต่ใช้งานไม่ได้แล้วนะ เขาก็เลยลากมาโชว์ให้ดูว่าสมัยก่อนนะรถลาก ที่บริษัท สแกนเนียลเขาทำออกมาในสไตล์ของอเมริกาที่เขาทำส่งอเมริกา มันจะเป็นลักษณะเนี้ยรถหัวรุ่นนี้นะคะ ก็ Amazing มากนะคะ ก็คงจะอายุมานานมากแล้ว คือเขาผลิต คือเขาก็ทำตามแบบที่เขาต้องการ ถ้ารถในยุโรปก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง ถ้าจะเป็นรถในสไตล์ของอเมริกาก็จะเป็นรถหัวยาวๆอย่างเงี้ย ก็จะเป็นการถ่ายทำก็ต้องพยายามหลบเด็ก หลบหน้าคน พี่นาก็กลัวกลัว อันนี้พี่นาชอบมาก Amazing คือเป็นรถลาก อันเนี้ยเก่ามากนะคะ แต่เขาก็เก็บรักษาอย่างดีนะคะทุกคน พี่นาก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ เม้นต์มานะคะ พี่นาจะได้ทำคลิปออกมาให้ดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ